เอ๊ะกลับมาอยู่กับผมซันในทรหดโคจรนะฮะ ก็หายกันไปค่อนข้างจะนานเลย เพราะว่ายุ่งหลายเรื่อง ซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าสัญญาไว้แล้วว่าจะทำคลิปออกมาบ่อยๆ แต่ ก็นะ <laughs> ก็มันยุ่งจริงๆ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เยอะที่สุดนะ หลังจากเนี้ย จากที่เห็นฉากตรงนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่คอนโดแล้วนะฮะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านแถวชานเมืองแล้ว มันก็เลยมีที่เยอะขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็มีเปิดพัดลมไว้ตัวหนึ่ง เพราะว่าในห้องนี้ยังไม่มีแอร์ ถ้าเสียงมันเข้าไมค์ยังไงก็ขออภัยไปก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยกันสมทบทุนซื้อแอร์ให้ผมติดในห้องสตูดิโอวันนี้นะฮะ ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนซื้อของกันได้ที่เพจ K&L Vintage Gear อันนี้ผมเป็นเจ้าของร้านเอง เพราะฉะนั้นการันตีคุณภาพเลย เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เดินทางกันน้อยมากๆ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าติดโควิดนะ แต่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้เริ่มซาลงแล้ว ก็ตามที่รัฐบอกว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้เนี่ย ก็ถ้าเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นแล้วกัน หลายๆสถานที่ก็เริ่มกลับมาเปิดกันเป็นปกติแล้ว แต่ที่ผมสนใจก็คือเหล่าอุทยานทั้งหลายแหล่เนี่ย ตอนนี้เริ่มกลับมาเปิดกันหลายที่แล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพูดถึงการเตรียมตัวเพื่อจะกลับไปท่องเที่ยวที่อุทยานต่างๆทั่วประเทศนะฮะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง จะต้องเตรียมเอกสารอะไรไหม จะต้องมีการจองล่วงหน้าหรืออะไรต่างๆนานาหรือเปล่านะฮะ อย่างแรกที่สุดก่อนเลยก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าที่ที่เราจะไปคือที่ไหน ที่เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปที่อุทยานแห่งไหนเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอุทยานบางที่ยังไม่เปิด แล้วการที่เราจะรู้ได้เนี่ยว่าอุทยานที่ไหนมันเปิดบ้างแล้วเนี่ย อันนี้จะแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเข้าไปเช็คที่หน้าเฟซของกรมอุทยานได้เลยนะฮะ เขาจะมีอัปเดตเกือบทุกวัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ชัวร์ว่าอุทยานที่เราต้องการจะไปเนี่ยเปิดหรือเปล่า ก็จะแนะนำให้ลองโทรติดต่อเขาก่อนดูก็ได้ ซึ่งเบอร์ติดต่อเนี่ยสามารถหาได้ทางช่องทาง Facebook หรือว่าจะไปดูทาง Google Map ก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการเตรียมเอกสารอะไรต่างๆนานา ทีเนี้ยได้ไปสอบถามกรมอุทยานมา แล้วเขาบอกว่า requirement ของแต่ละอุทยานเนี่ยจะไม่เหมือนกันช่วงนี้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับจังหวัด และก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าอุทยานนั้นๆด้วย อย่างเช่น อุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยเขาจะต้องการคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว2เข็ม แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มาจากพื้นที่สีแดงเข้ม ซึ่งก็คือพวกกรุงเทพพวกพื้นที่รอบๆกรุงเทพต่างๆนานา อันนี้เราก็ไปเช็คได้ที่ Facebook ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงอุทยานอื่น อย่างเช่น อุทยานน้ำตกไซโยก อุทยานนี้เขาจะไม่ได้ต้องการเอกสารอะไรเป็นพิเศษนะฮะ ขอแค่ว่าทุกคนที่เข้าอุทยานเนี่ยจะต้องทำตามกฎที่เขาตั้งขึ้นมาเป็นมาตรการอย่างเข้มงวดอะไรเงี้ย เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดอีก เพราะฉะนั้นทางที่ชัวร์ที่สุดก็ควรจะเป็นการโทรไปติดต่ออุทยานนั้นๆนะฮะว่าเขาเปิดหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดเขาเปิดเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แต่ผมจะแนะนำว่า safe ที่สุด ซึ่งก็เป็นวิธีที่ผมก็ทำอยู่เหมือนกันก็คืออย่างน้อยฉีดวัคซีนมาก่อน 2 เข็ม แล้วหลังจากที่เราฉีดแล้วเนี่ยเราสามารถแคปหน้าจอในแอปหมอพร้อม หรือว่าเราจะไปเอาเอกสารจากโรงพยาบาลที่เราไปฉีดเนี่ยมายืนยันก็ได้ คือบางที่ก็ไม่ได้เรียกขอหรอกแต่ว่าเราก็ควรจะมีไว้เผื่อกรณีที่เขาเรียกตรวจขึ้นมานะฮะ และเมื่อเราได้เริ่มออกเดินทางแล้วเนี่ยก็ควรจะพึงระลึกไว้ว่าตอนนี้โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะฮะ เราก็ควรจะ save ตัวเองให้ดีที่สุดด้วย ก็พยายามใส่หน้ากากตลอดเวลา ซึ่งก็เข้าใจแหละคนเดินป่าจะให้ใส่หน้ากากตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดเจอกับนักท่องเที่ยวคนอื่นที่เราไม่รู้จักหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะใส่หน้ากากไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดตอนเดินอยู่ในป่าหรืออะไรก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก ซึ่งจริงๆสำนักอุทยานเขาก็อยากจะให้ใส่หน้ากากตลอดเวลา แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะงั้นก็เอาให้บ่อยที่สุดแล้วกัน แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงตรงจุดพื้นที่ที่คนอยู่กันเยอะๆ อันนี้ก็เป็น common sense ทั่วไป ทำตัวเหมือนตอนที่อยู่ในเมืองเนี่ยแหละ ตรงไหนที่มันแออัดมากเราก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะต้องไปเสี่ยงกันอยู่ตรงนู้น แต่ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องเข้าไปในพื้นที่นั้นๆ ก็อย่าลืมว่าต้องใส่หน้ากากแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ให้บ่อยที่สุดนะครับแหละก็จบไปแล้วกับคลิปสั้นๆ เพราะว่าเวลามีน้อย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวจะมีทริปในอนาคตมาอัปเดตให้ดูกัน ซึ่งตอนนี้จะยังไม่บอกว่าจะไปที่ไหน แต่ว่าก็เริ่มมีเตรียมแผนไว้บ้างแล้ว ก็ไว้เจอกันใหม่ บาย